สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม วันนี้ก็มีอัปเดตเล็กๆน้อยๆมาให้ดูกันนะครับผม ก็นี่ครับ Forte.EXE ครับผมก็เป็นตัวละครที่เท่สุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็เก่งด้วยนะฮะใน story นะ แต่ในเกมนี้ไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่านะครับผม สองครับผมก็มีนี่ฮะ บัตรกระตุ้นของขวัญอวยพรคริสต์มาสนะครับผมก็ซื้อได้นะครับในราคา เก้าสิบ นะครับกับ แปดร้อย นะครับ สิบ อันนะฮะราคา สิบลด สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็เป็นของที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของโทเค็นนะฮะนี่ นะครับ การ์ดของบลูนะครับผมก็จะมีความสามารถนะครับผมเพิ่มขึ้นมานะครับผม มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมตัวนี้นะครับการ์ดบลูนะครับ แล้วก็ในโหมด co-op จะมีการ์ด Super Rockman นะครับผมที่ เก่งขึ้นไปอีกนะครับผมบีทนะครับโลจังเอ็ดดี้ support นะฮะก็มีการ์ดใหม่ๆขึ้นมาใหม่นะครับผม ตอนนี้นะครับอ่าไอสิ่งที่มีเปลี่ยนแปลงคือตรงนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนแปลงอื่นกันอีกครับ การเปลี่ยนแปลงต่อมานะครับผมอ่ามาดูกันฮะ ด่านใหม่มาหรือเปล่าไม่มีนะครับผม กิจกรรมนะครับผมก็ยังเป็นอ่า Defender of Cyberspace อยู่นะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้ นะครับ Co-op ล่ะนะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ท้าดวลก็ยังเหมือนเดิมละมั้งนะครับมาดูกันดีกว่าอ้าวเพิ่มนี่นะ เอาไม่เพิ่มไม่เพิ่ม ไอ้เพิ่ม อ๋อครับ co-op ไอ้ท้าดวลด่านเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้าครับผมตามเข้ามาแล้วนะครับก็คือจะให้เท่าเทียมกันแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับน่าสนใจมากนะครับผมตอนนี้นะครับอันนี้คือส่วนมาที่ต้องเพิ่มนะครับผม โอเคเราก็ไปดูเหมือนเดิมนะฮะว่า เจ็ดสิบห้าเป็นโบนัสอะไรครับผมก็คือเหมือนเดิมครับโอ้โหตัวนี้ยากด้วยนะเนี่ยเสียเวลานานมากมันตีแรงมากครับผมอ่า Jakob Tower ก็เพิ่มตัวนี้มานะครับแอบเพิ่มเงียบๆนะครับผม อ่าต่อไปนะครับแคปซูลนะครับผม เราเดี๋ยวเราจะมากาชาครับผมแต่ว่าก่อนอื่นครับ นี่ฮะ แคปซูลของขวัญอวยพรคริสต์มาสของลิโก้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการสุ่มกันครับผม เขาบอกกันว่าการสุ่มนะครับให้กดเข้าแล้วก็กด cancel กดเข้าแล้ว cancel เนี่ยครั้งที่สามมันจะดีนะครับผมเราจะลองกันฮะหนึ่ง cancel สอง cancel สามกด นะครับไม่รู้ได้ของอะไรครับมาดูกันครับ เกลืออยู่ดีนะเนี่ย ครั้งเดียวเนาะไม่ได้อะไรหรอกเฮ้ยสิบครั้งเลยเหรอ แต่ก็เกลือแหละนะครับผม เกลือล้วนๆฮะ นะครับยังเหลือสุ่มต่อเนื่องอีกสิบครั้งอีกเก้าครั้งโอ้โหเขาแจกแบบ สุดๆอ่าไม่พอแล้วครับอ๋อเหลืออันเดียวแล้วไม่พอต้องเก็บให้ครบสิบอันอีกทีนะถึงจะได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้คือของขวัญที่ได้มานะครับผม แล้วจะได้จากไหนล่ะ นะครับซื้อมาแปดร้อยเม็ดนะครับผมโหลำบากเลยฮะ ครับอันนี้ขนาดเรทออก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมยังไม่ได้เลยฮะ ยากจริงๆครับโอเคต่อไปครับผมก็เหมือนเดิมฮะ ผมจะเข้าร่วมเทศกาลหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นพิธีนะครับ หนึ่ง cancel สอง cancel สาม cancel ครั้งที่สี่ มาดูครับว่า มันใช่ไหมนะครับ ไม่ใช่ครับผมเกลือครับหรือว่าสามครั้งพอว่ะ เมื่อกี้ทดสอบสามครั้งก็เกลือนะ ดังนั้นผมว่า สูตรนี้ใช้ไม่ได้ครับ ในคนจะเกลือไงก็เกลือครับผมนี่ฮะ โอเคครับผมก็ จบไปแล้วครับกับการ รีวิวของใหม่ๆที่มันมีนะครับผมแล้วก็ความเกลือนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเล่นอะไรคอยติดตามชมกันได้นะครับวันนี้ก็ จบไปแบบไวๆครับผม สวัสดีครับพบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผมวันนี้ก็ มีอัปเดตนะครับผม นี่ครับเปิดตัวโอเมก้าจำกัดเวลานะครับผม ครบแล้ว เกลืออีกแล้วครับ การันตีเกลือครับผม อ่านี้ได้ของมาครับ เกลืออีกแล้วครับ เกลือแล้วเกลืออีกนะครับผม ไม่รู้จะให้เจ้าทำไมเนาะ เอามาเพื่อเกลือนะครับ โอ้แคปซูลอันนี้ได้ S ลิเวทานพานุราซิกมา แต่ได้ครบแล้วอะไม่เอา ผมมาแจกอันนี้ดีกว่าครับหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมมา เห็นเขาบอกว่าอัปเดตคราวนี้ครับมันจะแจกพิเศษมาด้วยนะนะครับมาดูกันเดี๋ยวนี้ นะครับไม่มีครับผมเพราะว่าต้องใช้ผลึกแบบมีใช้จ่ายนะครับผม คือบังคับเสียตังค์รุนแรงนะครับสำหรับสายไปเท่านั้นนะครับ แต่เราก็จะไม่สนใจฮะเราจะมากาชากันดีกว่านะครับผมที่ผมควรจะเก็บนะว่าแบบให้ได้ของตามนี้นะ แต่ไม่เป็นไรฮะมาสักครั้งหนึ่งครับ ร่วมเทศกาลครับผม S มา ขอไอริสเถอะ อยากได้ไอริส ไอริสนี่จำเป็นต่อการเล่นใน พี วี พี จริงนะ โอ้โนได้โอเมก้าซีโร่ ตัวละครที่เราไม่คิดว่าจะได้ดันได้มาครับผม นี่ โอเคครับ ได้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยอ่า raid boss กันนะฮะขอ เลือกโอเมก้าซีโร่ไปเล่นซะหน่อยก็ได้ครับ ยิงกระสุนพลังงานสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายหลังชาร์จพลังแล้วจะกลายเป็น skill combo ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น เมื่อใช้พลังจนสูงสุดสามารถทำการชาร์จยิงแบบสอง ขั้นตอน Saber Wave ขั้นตอนเดียวแยกกันชาร์จยิงสามารถสร้างความเสียหาย หกจุดห้า Saber Wave แปดเท่า ไม่รู้อ่านไม่เข้าใจ ชาร์จพลังแล้วจะกลายเป็น skill ดาบที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อใช้พลังสูงสุดสามารถสร้างความเสียหาย เจ็ดจุดสอง เท่า และจะ summon หินร่วงโจมตีเป้าหมายบนเส้นทาง โอ้ อันนี้น่าสนใจครับ ทำลายอาวุธครับผม ความเหมาะระยะประชิดนะครับ อ่า แล้วก็ skill แรกเอาอะไรดีฮะ ลดความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลดการชาร์จแล้วมั้งเนี่ย โอเค เอาอันนี้ดีกว่า มา นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นตัวนี้กันดูฮะ โอเมก้าเซโร่ครับผม ใส่การ์ดก่อนเลยครับ ไม่รู้เหลืออะไรบ้างตอนนี้ การ์ดผมก็มีเริ่มเยอะแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้แบบ ทำการคัดจริงจังนะครับ ว่าแบบ เอ๊ะ ผมมีใบไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็ใส่ตัวตัวง่ายๆไปก่อนแล้วกันฮะ มีตัวไหนบ้างที่มันแบบยังไม่ได้ใช้ เพิ่ม stat ชั่วคราวไปก่อน นี่ตัวนี้ง่อยๆไปก่อน นะครับ อีกตัวนึงฮะ หาย ขอยึดตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มา จะดูดเลือดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกันครับว่าในโหมด Raid Boss มีอะไรนะครับ อ้าว ลืมกดเลือดอีกแล้ว โอเค ออกรบครับ มาครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับ มาลุย Raid Boss กันครับผม โอ้โห Raid Boss ไป third แล้วครับ ผมเพิ่งจะมาเล่นเองเนี่ยนะครับ มาดูรางวัลกันดีกว่า แสนหกครับผม เอ้ยล้านหกนะครับ damage รวมนะ รางวัลอันดับก็ เป็นการ์ดซิกมานะครับผม รางวัลท้าดวล รางวัลการปราบของก็จะได้อันดับตามนี้นะครับ เป็นซูเปอร์ Rockman นะครับผม มา เรามาลุยกันดีกว่า นะครับ กติกาได้โบนัสอันไหนบ้าง เอา X ปืนไม่มีฮะ ก็ได้แค่ ตัวใหม่ก่อนเลยดีกว่า มาชิมลางกันครับ บอสตัวนี้น่าจะโจมตียากฮะ ผมขอใช้ปืนรัวๆยิงก่อนแล้วกัน ขอลองเชิงมันก่อนฮะ ดูเชิงดูเชิงก่อน มา ถ้าจำไม่ผิดกฎของ Raid Boss คือใช้อาวุธซ้ำไม่ได้นะครับ จะไม่ได้โบนัสเพิ่มนะฮะ หรือใช้ไม่ได้เลยเนี่ยแหละ Sigma X โฟร์ ร่างสามนะครับผม อ่าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ โอเค Sigma อยู่ไหน เฮ้ย โดนดูด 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 โอ้โจมตียากซะด้วยสิ อ่าฮะ อันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็คือ โอเค พอเข้าใจหลักแล้ว เราก็ไม่ได้เล่นกับ เอ็กซ์ สี่ มานานฮะ อ่า น้ำแข็งก็คือต้องอยู่ข้างบนมันครับ แต่ตัวแดงมันจะโจมตีเราใช่ไหม เราก็จะต้องอ้อมหลบไปหลบมา ตายแน่นอน ตาย ตาย ได้แค่แปดหมื่นเองครับ คือมันจะสลับไปสลับมาระหว่างไอ้ตัวสามสีเนี้ยครับ สัญญาณไฟจราจร คือเกือบไฟจราจรเนี่ย กับตัวนู้น สลับไปสลับมาเรื่อยๆฮะ แล้วเราก็จะพยายามตีมันระหว่างสองร่างนี้ไปเรื่อย ซึ่งก็จะมีตัวป่วนนิดหน่อยคอยต่อเลือดเราอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ก็ได้รางวัลย้อนหลังด้วยนะครับ ใจดีมาก โอเคครับ Super Rockman นี่ได้ ได้อัพดาวแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ได้ โอ้ อีกนานเลย โอเค นะครับ ก็ได้ของไปตามนั้นนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ Raid Boss นะครับ ก็น่าจะทำแบบ combo เยอะๆได้นะครับ ส่วนไอริสผมก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะครับผม อ่า สำหรับตัวนี้ก็น่าสนใจนะ ท่ามันค่อนข้างเจ๋งดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปหน้าจะเล่นอะไร เดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ